น้องเนาะและสบส
สวัสดีครับ
ศรีสะเกษครับ
มื้อนี้นะครับ
จะเป็นหยังบ้างเป็นหยังบ้างนะครับ
มา เข้าบูธนะครับ อยู่ที่
แนะนำวิทยาศาสตร์เป็นการจะมีการสาธิตนะครับและบริการวิทยาการในเรื่องของ
ม. อุบลนะครับ อยู่ที่งาน
จากโซเชียลนะครับเนาะเพื่อจะ
เกษตรอีสานใต้นะครับ
นะพี่น้องเนาะฟังนะครับพี่น้องเป็นกันแล้วกันนะครับไป
งานเริ่ม วันที่
เรื่อง ของผักนะครับ แม่นี้นะครับจากวิทยาศาสตร์
7 ฮอด
เพื่อการศึกษาอุบลราชธานีครับ
วันที่ 16นะครับกุมภาพันธ์พ.ศ.
อันนี้นะครับ เป็นการจะมีการสาธิต
2568 นะครับ
จุ
มื้อนี้เป็น
ลินทรีย์สังเคราะห์แสง
มื้อแรกนะครับผมมื้อแรกเลยนะครับ
มีวันศุกร์เป็นกับวันอาทิตย์ที่ 16 กุมภาพันธ์ได้พี่น้องเด้อนะครับมีการปลูกพืชแบบไร้ดินแน่
เป็น เวรของเซลล์เบียร์นะครับผม เซลล์เบียร์คูโบต้าเจริญชัยนะครับสาขาเขื่องในนะครับเลยมา
การปักชำแบบควบแน่น การสาธิตฮอร์โมนไข่ครับพี่น้องก็น่าจะคิดสนใจเสียเหลือเกินสำหรับเทคโนโลยีใหม่ๆของเฮานะครับเพราะว่า
เข้าเวร รอต้อนรับ ลูกค้า รอต้อนรับผู้ที่เขามาเยี่ยมชมบูธนะครับผม
เฮาดินเฮามันกะ
ตอนนี้
บางคนก็มีที่อยู่หน่อยนะพี่น้องเนาะเป็นการปลูกพืชแบบไร้ดินเป็นว่าอ้าวเป็นจังไดนั่นครับพี่น้องเนาะอยู่วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาอุบลราชธานีพี่น้องเด้อ
มื้อนี้นะครับก็ มีสินค้า ของคูโบต้านะครับต่างๆมา แสดงนะครับผมมาโชว์นะครับผม เริ่มต้นก็เป็นรถขุดนะครับ
ขยับมาจะได้นึงครับบางผู้ไทยขออนุญาต
KX 033 นะครับผม
เสียงพี่น้องนะครับเข้ามาที่
ตัวนี้ ครับผม
วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีอุบลราชธานีครับมือนี่เพิ่นก็บอกว่า
นี่นะครับจะเซลล์ รถขุดนะครับ จะมีอยู่
บ่าวเอ้ยเพิ่นว่ามีการสาธิตด้วยว่าการจำลอง
2 คนนะครับมีเซลล์อเล็กนะครับแล้วก็เซลล์นุกนะครับ
การสาธิต ชุดระบบน้ำให้น้ำแบบสมาร์ทฟาร์มนะครับสำหรับใช้ในแปลงเกษตร
เบอร์โทรก็อยู่นี่เลยนะครับ หรือว่าติดต่อหาผมก็ได้ครับเซลล์เบียร์ ตัวนี้ นะครับ
นะครับนั่นก็คือเกษตรแม่นยำกับการผลิตผักอินทรีย์ผลงานของ
ต่อมานะครับจะเป็น
นักศึกษานะครับสาขาวิชาการผลิตพืชอาหาร
รถเกี่ยวนะครับรถเกี่ยวนวดเข่า
แบบปลอดภัยแต่เจ้าหน้าที่น้องอยู่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีอุบลราชธานีครับมือนี้จะไม่พลาดมือนี้นะพี่น้องเด้อนะครับวันอาทิตย์ที่
DC 70 G Pro นะครับ ตัวนี้ราคาเงินสดอยู่ที่
16 กุมภาพันธ์
1,148,000 บาทนะครับ
ที่จะถึงนี้นะพี่น้องนอกนะครับเพิ่นจะสาธิตอีกที่นึงก็แล้วกัน
นี่นะครับ ต่อมาจะเป็นเครื่องอัดฟางนะครับตัวนี้
นะครับขออนุญาตออกจากซุ้มวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีอุบลราชธานีมาที่วิทยาลัยเทคโนโลยีอุบลราชธานีครับเฮ็ดหยังละบ้างเฮ็ดหยังบ้างวันจันทร์นะครับมือนี้
อยู่ที่ 445,000บาทนะครับตอนนี้เริ่มดาว 50,000 นะครับส่วน รถเกี่ยวนะครับ ตอนนี้วางดาวบ่หลายบาทนะครับสำหรับลูกค้า
เพิ่นก็จะเฮ็ดแบบสาธิตนะครับในการจำลองและก็สาธิตพี่น้องเด้อ
เกรด A A+ นะครับวางดาวอยู่ 10,000กว่าบาท 20,000 นะครับ
ระบบการให้น้ำแบบสมาร์ทฟาร์มสำหรับใช้ในแปลงเกษตรแม่นยำกับการผลิตนะอันนี้จะคือการเกษตรพี่น้องครับ
ตัวนี้จะเป็น M75 นะครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับฟรี
แต่ ต่อไปกับผู้ประกอบกันไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ
ใบมีดไปเลยนะครับผมใบมีดนี้
นะครับและก็อีกของส่วนหนึ่งครับพี่น้องนะครับบางท่านก็ติดหมดเดี๋ยวไปเลยนะครับ
90,500 นะครับตัวนี้ฟรีให้เลยครับผม หรือว่าลูกค้าเลือกรับเป็นส่วนลดใบมีด
เพราะว่า เพิ่นจะฟังยัง
50% นอกนั้นเป็น
มุดยังอยู่ว่าแต่บางไทยนะครับเนาะฟังแน่เพิ่นว่าครับ
เงินซอยดาวนะครับ ตัวนี้
ในส่วนนี้นะครับในส่วนของ
ต่อมาก็จะเป็น รุ่น L นะครับ L
วันเสาร์นะครับนี้นะครับรายละเอียดของ
4028 นะครับผม แล้วก็เป็น L 5018 Air นะครับ
ในวิชาการนะครับ
คาบินนะครับผม
นวัตกรรมการจัดการสวนทุเรียนสั่นนะพี่น้องเวลาเพิ่นกะ
ต่อพ่วงเป็น เครื่องหยอดเข่านะครับ 7 ถังนะครับผม
เอาตั้งแต่เช้า 9 นาฬิกาจนถึง
L40 ของเราจะเป็น
4 โมงแลงนะครับพี่น้องอยู่ห้องประชุมวรพงษ์วิริยพัฒน์ครับอันนี้อยู่ในคณะเกษตรศาสตร์ของเรานะพี่น้องเนาะนะครับอีกมองนึงก็แล้วกันนะครับพี่น้องอีกมองนึ
ต่ออุปกรณ์ผานขุดมันนะครับผม ตัวนี้จะเป็น B24 นะครับ B2401 นะครับ ตัวนี้
งนะครับที่มีผมได้ข้อมูลมา
จะติด อุปกรณ์นะครับ
นะครับนั่นก็คือ
เครื่องตัดหญ้านะครับผมตัวนี้ใส่
ในส่วนของ ศูนย์
ตัดหญ้าสนามกอล์ฟนะครับผม
ซุ่มศูนย์วิจัยมอนไหมอุบลราชธานีนะพี่น้องเนาะมือนี้
พื้นเรียบนะครับตัดหญ้าสนามบอลสนามกอล์ฟ ครับตัวนี้
มีการประกวดแข่งขันสาวไหมจำนวน3 ประเภทครับ
ต่อมานะครับจะเป็นโดรนนะครับผม
ระดับประถมศึกษา
เป็นโดรน
ระดับมัธยมศึกษาและกับระดับบุคคลทั่วไปกับแจ้งพี่น้องป้องไปบางคนครับอ่ะนะครับเป็นอะไรกันมาซื้อมือ
C20 นะครับผม ตัวนี้ หัวหน้าเกมนะครับหัวหน้าเกมกำลัง
กับพี่น้องป้องไปเห็นแล้วก็พิจารณาเลยแล้วก็ไปศึกษาเป็นกันแล้วกับพี่น้องเนาะแบบเป็นอบรมอย่างที่ผมจะนั่นเลยนะครับช่วงนี้ครับพี่น้องป้องไปบางคนครับบ่าวผู้ไทยหลังจากจบบทผลงานที่นี้แล้ว
คุยลูกค้านะครับผม ตัวนี้ เป็น อาจจะเป็นเพื่อนเพิ่นนะครับ มาซื้อรถ นำเพิ่นนะครับผม
บ่าวผู้ไทยจะขอเป็นสลายโตเป็นสกรว่าเราจะไปเตรียมงานอยู่เวทีใหญ่อีกครั้งนึงกันแล้วกันนะครับ ก่อนลงจากเวทีก่อนลงจากหานครับบ่าวผู้ไทยขอยกมือขึ้นทุกดอกบอกพี่บอกกับน้องอย่าจนอย่าเจ็บอย่าไข้ก็ให้คุณมีแต่ผู้รวยรวยครับเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางครับแต่ไม่เดินทางกลับกับมืออื่นพบกันใหม่กับบ่าวผู้ไทยครับสำหรับในมื้อนี้สวัสดีครับ
เป็น น้องนุกนะครับผม ส่วนที่ เขามาร่วมบูธนำนะครับจะเป็น ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับ เป็น กลุ่ม
ก่อนหน้า
อิหยังก่อนแม่ชื่อกลุ่ม ชื่ออันนี้เฮา
กลุ่มนาแปลงใหญ่
กลุ่มนาแปลงใหญ่
นาเยีย
อำเภอนาเยียบ่
จ้า
นี่ครับ เป็นข้าวหอมมะลินะครับ
ผู้จัดการนี่ข้าวกล้องหอมมะลิ
ข้าวกล้องหอมมะลินะแม่เนาะ
มะลิกล้อง
ข้าวกล้องหอมมะลิ ของดีอำเภอนาเยียนะแม่เนาะ
จ้า อันนี้ข้าวไรเบอรี่
ตัวนี้เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับ
ไรเบอรี่มะลิแดง
อันนี้ข้าว หอมมะลิแดงนะครับผม ปลูกเองสีเองแพ็คเองขายเองเนาะแม่เนาะ
เองอันนี้ข้าวกล่ำเหนียวข้าวกล่ำเหนียว
ตัวนี้ข้าวเหนียวข้าวก่ำครับผม
จ้า
ข้าวเหนียวข้าวก่ำ
เองเกี่ยวด้วยรถเกี่ยวคูโบต้า
ครับ <laughs>
ตากเอง
ครับ อันนี้ข้าวหยังนี่พ่อ
อันข้าวกำคือกัน
ตัวนี้คือกันบ่
อันนี้ข้าวกล้อง
อ๋อนี่ข้าวกล้อง
เหมือนกันเหมือนกัน กล้องมะลิ อันนี้เป็นแบบแพ็ค
ครับ
กล้องมะลิ ขาวมะลิ
ครับ
ไรเบอรี่มะลิแดง
ครับ
นี่มะลิแดงค่ะ
ครับ ครับ
มะลิ
ปลูกเอง เกี่ยวเอง แพ็คเอง ขายเอง
เขาคั่วกับพริกป่นนี่เขาคั่วมาใหม่ๆที่นี่
เกี่ยวด้วย รถเกี่ยวคูโบต้านะครับ
อันนั้นแต่ก่อนนั่นผมซื้อมาแล้ว
เป็นกลุ่มข้าวโป่งบ้านหนองฮีนะครับบ้านหนองฮีอยู่ตำบลชีทวนนะครับอำเภอเขืองในนะครับ จังหวัดอุบลนะครับ ตอนนี้
กองกับแปลงใหญ่
มันเข้ามาอยู่บูธนำนะครับผม นะครับ ข้าวโปร่ง25 บาทครับ ครับมีสินค้ามา แสดงมาโชว์หลายครับ สินค้าเกี่ยวกับเกษตรนะครับบ่ว่าจะเป็นต้นไม้นะครับ ทาง ผู้มาเยี่ยมชมนิทรรศการนะครับถือ ลังออกมานะครับผม นี่ ครับงานเริ่มวันที่ 7 นะครับฮอด 16 นะครับ ท่านใดก็ แวะเข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับผม แต่เข้ามาก็มาลงทะเบียนนะครับ อยู่บูธ คูโบต้านะครับ ได้นะครับ รับแก้วนะครับ ตัวนี้นะครับ จะเวียนสาขาไปนะครับ จนว่าครบนะครับผม นี่นะครับส่วนคลิปนี้ก็ ขอปิดคลิปไปก่อนนะครับ ขอฝากนะครับเซลล์เบียร์นะครับผม เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะครับ ท่านใด สนใจนะครับ ติดต่อ มาได้ครับผม ก็จะเป็นรถขุดนะครับ รถเกี่ยว เครื่องอัดฟางนะครับ หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์การเกษตรของคูโบต้านะครับ ต่างๆสามารถติดต่อเข้ามาได้ครับผม ขอ ปิดคลิปแค่เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ